กำลังกลายเป็นดราม่าแล้วก็เดือดอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของบริษัทเครือข่ายธุรกิจขนาดใหญ่ชื่อดังนะครับที่กำลังกลายเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านของพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับก็ค่อยๆออกมาแฉให้เสียวสันหลังกันทีละนิด แต่ก็ทำให้หลายคนอดสงสัยกันไม่ได้เลยนะครับว่าทำไมระดับคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับกลับไม่เล่นเรื่องนี้ในรายการโหนกระแส เหมือนกับคดีของแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะครับแถมยังถึงขั้นมีบุคคลปริศนานะครับที่ส่งข้อความเข้ามาขู่กลางรายการอีกด้วยซึ่งล่าสุดนี้นะครับทางด้านของคุณหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาเปิดเผยในรายการโหนกระแสนะครับโดยได้ระบุว่าผมได้เกริ่นมาสักพักแล้วแต่ยังไม่ได้จัดหนักๆในรายการแบบล้วงลึกจริงๆจังๆสักทีซึ่งจริงๆแล้วผมจะทำอาทิตย์หน้าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์แต่ตอนนี้เริ่มมีผู้เสียหายที่ทนไม่ไหวจึงได้เริ่มไปร้องกันแล้วที่ปคบ.ซึ่งทางเราก็โอเคเมื่อไปร้องแล้วเราจึงต้องทำเลยจริงๆผมอยากจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยผมยังรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ไม่เป็นไรในเบื้องต้นก็ทนไปก่อนซึ่งต้องยืนยันว่าในเบื้องต้นสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนแน่นอนเป็นการตื่นรู้ของประชาชนว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ในสังคมเราไม่ได้ไปกล่าวหาใครว่าใครถูกหรือว่าใครผิดอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่ารายการโหนกระแสไม่ใช่ศาลผมไม่ใช่ตำรวจเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเราไม่มีกฎหมายอยู่ในมือสิ่งที่เราทำเราเป็นกระบอกเสียงของผู้เสียหายเป็นกระบอกเสียงของผู้เสียหายที่เขาไปพบไปเจอในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขากำลังเสียเปรียบและเขากำลังเสียหายเราก็นำเสนอข้อมูลว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นในสังคม และนอกจากนี้คุณหนุ่ม กรรชัยก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าขณะเดียวกันคนที่ถูกกล่าวหาก็สามารถเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงได้เช่นกันจะมานั่งร่วมรายการโหนกระแสไปเลยก็ได้มานั่งคุยกันในมุมของคุณว่าทำแบบนี้คุณถูกแบบนี้อะไรยังไงก็ว่ากันไปก็คือสามารถดีแคลร์ตัวเองหรือว่าจะคุยกับผู้ชมหรือคนที่ติดตามเรื่องของคุณได้เหมือนกัน ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว